เบิ่งในพี่น้อง ฝนนี่ก็แห้งแห้งมา บาดแห้งบาดคอยสิได้เกี่ยวข้าวจังใดเนาะ เปียกขนาดนี้ โพดโพฝนตกพายุเข้า ยายรวยก็อุตส่าห์พาออกมาว่าสิมาเกี่ยวข้าว ฝนผัดตก
มาทางบ้านผมบ่ได้ตกเลยเนาะ มามาหน้าเขาจ้าจ้ามา
สวัสดีพี่น้อง
อ้าวคือเป็นจังซี่ยายมาเหรอ
มานั่งเผาเขาฝนตกฮำ
เพิ่นว่าเพิ่นสิลงมาเกี่ยวข้าวพี่น้องมึงนะเตรียมติบข้าวอาหารการกินป่นปูป่นป่าลงมา เนี่ย ลุงเลินก็ไปหน้าทงนั่นแต่เช้า ว่าสิไปตัดข้าวเนาะมื้อวานนี่ก็พากันเกี่ยวมื้อนี้ผัดตอนเช้าก็มืดครึมๆกับ
ฝนตก
อันนั้นอยู่ เพราะอันนี้มาเพราะว่าฝนตก แล้วสิเฮ็ดจังไดนี่บัดนี้เหรอ
ฟังมันก่อน
สรุปสิเกี่ยวหรือบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
เอาบ่เกี่ยวจังไหนมันมีหมู่เปียกไปแล้วก็ต้องเปียกน้ำหมู่
มีอยู่
เกี่ยวเมื่อวานนี่กับหาให้เนาะสบายดีสบายดีพี่น้องพบไปเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนสายๆตอนนี้ เจ็ดโมงสิบเก้านาทีเนาะอุตส่าห์ว่ามื้อนี้ก็แต่ละคนว่างว่าซั่นสิลงมาเหมาของยายมาให้มันแล้ว
เกี่ยวบ่
สุดท้ายเพราะว่าเป็นจังซี่
เอาเขาคนน้อยอยู่เนาะ
ฝนเพิ่นมาพี่น้องเขาเจ้าว่าพายุเข้าตั้งแต่ว่าสามมื้อว่าซั่นว่าวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
มื้อนี้มันสามสิบแล้ว
มื้อนี้วันที่สามสิบผัดคือมีฝนอีกแล้วเขาเจ้าว่าพายุลูกนี่นะมันสิกลับมาอีกรอบพุ่นมันมายาวเลยเนาะมันลบมาอีกรอบใหม่เป็นพายุหมุนน่ะประมาณนั้นอันนี้ฝนตกเด้พี่น้องแต่ถามว่ามันแห้งบ่มันบ่แห้งแต่ว่ามันก็เปียกเด้มันตกลงแบบปล่อยๆอ่ะ ย่อยปกเปกปกเปกอยู่ เมื่อวานเกี่ยวเข่ากันรุ่น รุ่นว่าฝนสิตกแล้วบ่ตกแต่ว่าเมื่อวานนี่มันแจ้งกว่านี้เนาะ
แจ้งตัวนี้ตื่น
เมื่อวานเนี่ยมันแจ้งอยู่
ตื่นมาแล้วมันแจ้งตัวนี้มื้อนี้มันมืด
ตอนแรกเพิ่นก็ว่าสิบ่เกี่ยวดอกทำไมมันมืดแบบนี้เพิ่นก็สิบ่เกี่ยวเมื่อวานนี่แต่ว่าตื่นมาแล้วมันก็แจ้งกว่านี้อยู่
เกี่ยว
เมฆหน่อยๆ บัดที่นี่ก็เลยพากันลงเกี่ยวข้าวเนาะ ก็คือว่าสิเบิดฝนแล้วล่ะ เพราะสิท่าแต่ฝนมื้อนั้นมื้อนี้ก็สิบ่ได้เกี่ยวสิข้าวเพิ่นน่ะก็ยังบ่ทันได้ฮื้อเด้ อันที่ตัดมื้อก่อนเมื่อวานว่าก็บ่ฮื้อว่ามันบ่แห้ง มื้อนี้เจอฝนอีก
มื้อ มื้อนี้เขาก็ยังมามัดนั่นแหละ
บ่ได้ฮื้ออีก อันเก่าเพิ่นน่ะตั้งแต่ก่อนฝนตกอยู่อยู่สนพู้นนาสี่ไร่
นาเป็ดให้
แปดไร่บ่
แม่นหางมันก็สองสี่หางมันก็สี่
เจอฝนอีกแล้วสิไปเกี่ยวตอนใดบัดนี้ อุตส่าห์ว่าหลายคนเกี่ยวก็เออพร้อมกันก็คือสิแล้ว สุดท้ายก็มาติดฝนอีกแล้ว พายุเข้าพี่น้องผู้ใดแล้วก็คือแล้วผู้ใดบ่แล้วก็มารอฝนจังซี่
ค่ะ รอฝน
ถึงว่าเกี่ยวแล้วตัดแล้วก็บ่ได้หื้อเนาะ คือหน้าเจแลกันสินี่แหละ มันบ่แดดมันบ่แห้งเด้
คันมันลมก็ยังว่าแห้งอันนี้มันลมก็บ่ลม
คันมันเป็นแบบนี้นะเท่าไรมื้อมันก็บ่แห้งเนาะ
บ่แห้ง
มันมืดแล้วก็ปล่อยๆจังซี่นะ เปียก ขนาดน้ำหมอกมันยังเปียกอยู่แล้ว เจอฝนแบบนี้แห้ง
แห้งเปียกแล้ว
ลุงเลินก็อุตส่าห์เอาเครื่องตัดไปตัดหน้าทงนั้นแต่เช้าเมื่อวานนี้เพิ่นก็ไป หัดบ่แล้ว มื้อนี้เพิ่นก็ว่าสิเหมาให้มันแล้ว
ยังบ่แล้วอยู่
กินข้าวเช้าแล้วเพิ่นก็ไปแต่เช้า มื้อเช้าฝนบ่ได้ตกแต่มันมืดซื่อๆ
บ่ได้กินเลยแล้วไปโลด
บาดที่นี่ผัด พอสายๆมาพอฝนตก
จักเธอสิตัดหรือบ่
ฝนตกหันบ่ฮู้ว่าเพิ่นได้ตัดบ่ ระหว่างเปียกในต้นกับเปียกตอนตัดนี่
มันปลาให้มันอยู่ต้นเลยเฮ้ยเนาะ
อยู่ในต้นดีกว่าเด้พี่น้อง มันถูกลมจังซี่มันก็แห้งเนาะ
มันก็แห้ง
อืม แต่ว่าอันนี้คันเราตัดแล้วมันกองอยู่ มันก็เปียกอยู่หั่นล่ะ
มันห่มอยู่หั่น
ของข่อยเด้ที่หื้อเมื่อวานนี่บ่ได้แห้งเด้ ไปปั้นนะรถเขาแค้น อืม
สองเทื่อ
มันบ่แห้ง
บ่แห้งเลยเนาะ
แต่ว่ากับปั้นเมื่อวานกับฟ้าวรุ่นน้ำฝน มืดมาแต่ละรอบเป็นตาย้านตกเมื่อวานก็ปล่อยๆอยู่เด้เนาะ
มันปล่อยอยู่
อืม แต่ว่าบ่ปานนี้
บ่
มื้อนี้น่ะมืดคักมืดแน่
บ่ได้มีแสงแดดเลย
เออ
เมื่อวานยังมีหม่องขยะ
เมื่อวานยังท้องฟ้าแจ้งกว่านี้อยู่ก็เลยพากันเกี่ยว หลายคนอ่ะฮู้อยู่พายุเข้ายังพากันเกี่ยว อ้าว
อืม
สิมาถ่ายอยู่นี่มื้อใดแล้วสิได้เกี่ยว เพราะว่าข้าวอันนี้เขามันสุกแล้วมันลงแล้ว
นะ
เนาะ ลำมันแห้งบ่ได้เด้ แต่แต่ว่าตอนนี้ก็พอเกี่ยวอยู่
มันพอดีเกี่ยวแต่ว่ามันก็พ้นนี่แหละ
ก็เลยมานั่งอยู่กระท่อมน้อยลอยแพอยู่นี่แหละพี่น้อง ญาติซุมญาติพี่น้องก็เขาเจ้าแล้วเบิดแล้ว ก็ว่ากะว่าสิซอย ซอยกันให้มันแล้ว พอมื้อนี้ผัดเอา สรุปอะไรยังไงสิเกี่ยวหรือบ่เกี่ยว
มันก็ทั้ง
มันแบบ
กะพ้นเนาะ
อืม ก็รอพังเบิ่งอยู่นี่ เดี๋ยวคันมันอันแจ้งๆกว่านี้ก็
เกี่ยว
สิเกี่ยว อืม
ถ้ามันยังมืดยังยังมืด
คันมันมืดฝนแสะๆแบบนี้ก็สิ
บ่บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวนะจ๊ะ เอาจังใดดี
เอาจังบ่เกี่ยว <laughs>
คือบ่เกี่ยวโลดยายมาให้มันแล้วเนี่ย เออ
โอ้ยแล้วก็คือเก่าแล้วเกี่ยวแล้วก็
พวมเขาเจ้าว่างนี่นะ เพราะว่าหยังเมื่อวานก็เกี่ยวไปแล้ว
เออ
มันก็เปียกไปแล้ว
เปียก
แต่ว่าบ่อยากให้มันเปียกหลายคนนี้ อันเก่าเนี่ยก็จักแม่นจักมือพี่น้อง
มันหลายพอแห้งแล้ว
ตั้งแต่
เก่าก็มันบ่ทันได้ฮ้อ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเพิ่นตัดอยู่พุ่นน่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดฝนตกเบิดมือก็กองออบหยอบอยู่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เมื่อวานนี่ฝนบ่ได้ตกเนาะ แต่มันก็บ่แห้ง มันบ่มีแสงแดด แล้วเพิ่นก็บ่ได้มัดเลย
บ่แห้ง
เมื่อวานนี่บอกให้เพิ่นมัด เพิ่นก็ว่ายังบ่ทันแห้ง คิดว่ามื้อนี้สิแดด แล้วเพิ่นสิมัดเข้า ฮื้อเข้า
แม่น ว่าสิมัด
เพราะว่าฝนมาตกอีก
มาแล้วเพิ่นฝนตกอีกจักแนวใดรอเพิ่น
อันที่นั่งอยู่นี่บ่แม่นนั่งหยัง รอฟังฝน เออ มันสิมาหรือมันสิตกหรือสิบ่ตก คันบ่ได้ตกแล้วก็สิเกี่ยว
รอเบิ่งแหละคันบ่ตกก็เกี่ยวคันตกก็บ่เกี่ยว
กินข้าวเช้ายังนี่
ยัง
ถือกับข้าวมาอย่างดี
มันทันได้กิน
หิวกลับโลด เมื่อนอนตุ่มผ้าห่มอยู่ อืม ว่าพายุสิเบิดตั้งแต่วันที่สาม
บ่เกี่ยว
เออ เก้า ก็ยังบ่เบิด ยังมาตกวันที่สามสิบอยู่
ยังมาตกอีกสามสิบ
จังซี่แหละสิแล้วก็บ่แล้วนาบ่มีมื้อนั้นเฮือน แม่นแท้ก็แล้วตั้งแต่มื้อนั้นแหละคันแม่นพายุบ่มา พอพายุมาแล้วก็ติดยาว รถเขาเจ้าหาเลาะซื้อข้าวแซวแซวแต่ละมื้อพี่น้องเต็มรถเต็มรถ พี่ลึกว่าอั่นเขาเจ้าขายข้าวเนาะ
ขายก็ขายโพดขายโพหั่นน่ะ
แต่ละมื้อน่ะเต็มรถ
เต็มรถซุมื้อ
คือว่าแหละผู้ใดก็ขายเนาะแล้วข้าวแล้วก็ขายใส่หนี้ใส่สินค่าใช้จ่าย
ค่าน้ำมันค่าปุ๋ย
อืม รถซื้อข้าวเขาเจ้านี่
ค่อยมาอยู่
อายายมาพาเอากินข้าวแล้วเมื่อนอนบ่ต้องเกี่ยวแล้วมื้อนี้
โอเคน้ำมันเลย
สายๆมาแห้งแล้วนี่
ยังบ่ทันได้อยากเลย ซื้อลงมาไว้ซื่อ
อุตส่าห์ว่าสิเกี่ยวข้าวให้มันแล้ว คือมาเป็นจังซี่
ๆบางผู้บ่ทันเกี่ยวจังดีก็ยังอยู่ดอก
สรุปแล้วคือว่ามื้อนี้คือสิบ่ได้เกี่ยว
แม่น
ฝนมันก็ยังลงเรื่อยๆพี่น้องนี่เป็นมันก็ลงปล่อยๆอ่ะ
มันก็ค่อยๆอยู่
เออ มันบ่ได้ว่าหยุดตกนี่ยัง ลงอยู่
มันคอยอยู่
ผู้ดีเปียกอะ
ฟ้าว่าอยู่
มาขายยังยาย
ขายส้มผักเสียน
ขายสมพักเสียนยายข้างบ้านพี่น้อง เนี่ย
ตัวนี้
ตัวนี้คือกันนั่นแหละ
ถุงละเท่าไหร่นี่
ถุงละสามบาท
ถุงละสามบาทยี่สิบบาทเงินกีบได้จักหมื่น
หมื่นป่ายเด้อกันดี
ป้า
<laughs>
ถุงละเป็นหมื่น
เอ้ย
หมื่นสี่หมื่นห้า
อืม
ที่
มันเป็นหรือยังนี่
เป็นแล้ว เอากันแต่ว่า
สมพักเสียน นี่อันนี้ก็แม่นพี่น้องเพื่อสิเอาไปขาย
ขอบใจ
เป็นละบอโอเค เอาสองถุงยายมามีเงินเยอะจ่ายให้แน่กระเป๋าเขาอยู่
ป้าตัวเจ๊บ่มีเงินจ่าย
อ้าวเราขายข้าวแล้วก็สิมีเงินตัวเนาะ เขาบ่ได้ขายข้าวนำหมู่
หลายๆอ่ะ
ผู้ขายที่
ผู้ผู้ได้ขายก็ได้อยู่นะ
อ้าวเกี่ยวข้าวแล้วแล้วบ่เจ้าเกี่ยวข้าวแล้วแหละ
บ่ชู
เออ ก็คือโชคดีเด้
มันบ่ชู หาเกี่ยว
มึงเรียฝนลงเม็ดอีกแล้ว
ลงก็ยาก
ว่าสิพากันเกี่ยวข้าวเพราะว่า
เกี่ยวเหรอ
ฝน
เขาเกี่ยวแล้วแล้วในตะกร้านะมันยากป้าอยู่หลุมมันยังเคี้ยวคือของเขาเออกองนะ
เออ
ตัวชุบตัวเคี้ยว โอ้ยกับข้าว
ยายข้างบ้าน
กับข้าวแดงเฮาธรรมดาคำกอง
เพิ่นผู้ไปพูดนั่นบ่ได้ฟังยังได้ค่ะ
เอาแล้วเราไปเกี่ยวเลยบ่
เอาคือ
ลุงเลิศเดี๋ยวไปเกี่ยวไปตัดฟังมันเฉย
ไป
อ่า
ตัด
ลายบ่เลย
ไป
โอ้ยเฮาก็ได้ ป้าอย่างนั้นแล้วว่าเอ้าเดือนที่สองออกใหม่ซะก่อนสิเกี่ยวบ่มีแล้วล่ะ
ผู้ใดแล้วก็โชคดีไปเนาะผู้ใดยังบ่แล้วก็เจอพายุอีกรอบฝนตกฝนมาอีกแล้ว ว่าสิเบิดบ่บ่เบิด
หน้าอยู่ห้องข่อยนะ
เอานั่นแหละเต็มคือกัน
อันนี้ก็เกี่ยวข้าวย่างน้ำได้
ย่างหน้าหมู
โอ้
เกี่ยวนะ
น้ำน่ะ
มันลม
นี่ อืม ห้องน้ำมันแช่ตลอดมันบ่เคยแห้งหั่นเด้
แม่นสิ
<laughs>
มันล่ม
บ่ใส่รองเท้าบูทจนเกี่ยวบ่ได้แล้วเบิ่ง
โอ้ยมันกัดตีนเลย
อืม
อำมาลาบ่ใช่เนาะ
เพียงหน้าแข้ง
โอ้ยเอามันยัง
ไปไปฝนตก
เอาไปไปขอบใจหลาย
เลาะไปเรื่อยๆ แล้วขึ้นไปขายอยู่บ้าน
ๆขายอยู่บ้านเทิงนี่ละ
ตอนนี้นะฝนตกนะท่านผู้ชมเบิ่งแน่ ฝนลงเม็ดนี่นะอืมคือเป็นจังซี่สิเกี่ยวข้าวอยู่ฝนตก
นั่นน่ะจักสิฟังหรือบ่ฟัง
แท้จริงเขาเพิ่นก็บ่หลายดอกพี่น้องยังเหลืออยู่แค่นี้นี่ถ้าแม่นหลายคนกับเผลอๆมื้อนี้นะแล้วเนาะอุตส่าห์มื้อนี้พักกันว่างเด้เพราะว่าเจแหล่ก็ตัดแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มื้อนี้ก็บ่ได้มัดอยู่แล้ว มันบ่แห้งหน้าบ่มีก็ขนแล้วแล้วปั้นแล้วหนีฝนเรียบร้อยคันแม่นว่าบ่ได้อันปั้นเมื่อวานนี่ก็เปียกออบยอบอีกก็จักมื้อใดตั้งแต่มื้อก่อนมื้อฝนตกเนาะนี่อันที่เหลือแล้วเพิ่นเกี่ยวแล้วเบิดแล้วนี่แหละมีแต่แค่นี้ขึ้นนี่เมื่อวานนี่ก็เกี่ยวได้
สี่ให้หาให้
หาให้เนาะอันนี้มันเป็นข้าวขาวพี่น้องข้าวกลาง มันทั้งกระสุกก็เลยเกี่ยวน้ำหลังซุ้มผู้สุกก่อนนะเพิ่นเกี่ยวไปแล้ว
นี่ดิ
อืม
เงินคู่เดียวกันเลยตัวนี้มันดำน้ำลังดำตะกร้าดิ
อันนี้ตะกร้าแต่ว่ามันไกลจากลงเลยพี่น้องข้าวอันนี้ครับมันสุกแล้วล่ะต้องฝ้าวเกี่ยว มันสิลง อันนี้มันอยู่ในห่มมันกะอันนี้เนาะนี่อุตส่าห์มื้อนี้ว่างอยู่พร้อมกัน เพราะว่าคือเป็นจังซี่ฝนตกนั่นเด้ยายมาโบกเอาแม่รถเกี่ยวข้าวนะโบกเอาแม่รถเกี่ยวข้าวพี่น้องรถเกี่ยวข้าวสิไปเกี่ยวใส่เนาะรถเกี่ยวข้าวก็แพงแพงหลายคนหลายคนว่าคือบ่เอารถเกี่ยวข้าวแล้วมันง่ายแม่นอยู่ง่ายพี่น้องเฮาก็ต้องบวกลบคูณหารเบิ่งค่าใช้จ่ายกับการลงทุนมันคุ้มบ่มันได้บ่มันเสียบ่เนาะรถเกี่ยวก็บ่แม่นว่าถูกๆกระสอบละหกสิบห้าบาทอืมเบิดนี่มันสิได้จักกระสอบถ้าเข้าหลายก็เสียหลายคือหน้าบ่หมีนี่เกือบสามร้อยสอบพุ่นน่ะเบิดจักหมื่นแต่ว่าใส่แฮงคนก็เกี่ยวไปเรื่อยๆพี่น้องมันก็แป๊บเดียวแล้วบ่ได้บ่ได้ยาก เขาเจ้าผู้บ่ทันได้เกี่ยวก็มีเนาะ แต่ว่ามื้อนี้น่ะมันมืดกว่ามื้อวานเนาะ ตื่นเช้ามาก็แตกต่างอยู่ เอามันคือมืดเป็นตาฝนตกแถบสุดท้ายก็ตกอีหลีพี่น้อง อืม ยายมาอุตส่าห์มานั่งถ่าเกี่ยวข้าว ก็คือสิบ่ได้เกี่ยว เพิ่นบอกว่ามันเปียกอยู่ต้นดีกว่าเปียกอยู่ในพรเขาเกี่ยวแล้วเพิ่นว่า อืม แต่ว่าข้าวเพิ่นน่ะพอดีเกี่ยวมันทั้งกระสุกเนาะ แต่ว่าหม่องใดที่มันสุกแน่มันก็เริ่มกอยเด้ นี่มันเริ่มหงอยแล้ว คือไฮ่นี่เนี่ยพอดี อันนี้มันเป็นข้าวพันธุ์ขาวพี่น้อง เขาเอิ้นข้าวอีเตี้ยขาว เม็ดขาวแบบนี้ล่ะ หลายคนคิดว่ามันบ่สุกบ่แม่นเด้ มันเป็นพันธุ์มัน คันมันสุกกว่านี้แล้วมันสิเกี่ยวยาก แต่ว่าข้าวอันนี้นะหนักหมากหนักงวง มันบ่ได้มีข้าวลีบเนาะ เพิ่นก็สิได้ข้าวหลายอยู่ ข้าวอันนี้มันสิได้หลายกว่าข้าวแดง เพราะว่าแถวนี้นะมันงาม ปลูกหมากโมใส่ ปีที่แล้วนี่ใส่ปุ๋ยคอกหลาย นี่แถวนั้นแห้งก็งาม ก่อมันที มันแตกก่อ นั่น ฝนแห้งมาอีกแล้วพี่น้อง แห้งก็หนักหนา แต่ว่าน้ำก็ยังบ่ทันแห้งเด้ นี่ เกี่ยวข้าวย่างน้ำ ฝนแห้งมาอีกแล้ว อันซุมเกี่ยวเมื่อวานนี่ก็สิเปียกคือกันเนาะ ข้าวเก่าเพิ่นก็ยังบ่ทันเหืออยู่นี่ เมื่อวานนี่ก็บ่แล้วให้พากันปั่นข้าว เกี่ยว เกี่ยวแต่พุ่น ได้หาไฮ่หกไฮ่ ฝนลงเม็ดมาอีกแล้วพี่น้อง บาดแห้งบาดคอย โพดโพฝนตกพายุเข้า บ่เบิดจักเทื่อ ปีนี้ก็สิซ่าแต่น้ำฝนนี่ล่ะ ขนาดเป่งน้ำยังบ่แห้งเด้ หน้าบ่หลายหลายคนเกี่ยวกับมือเดียวแล้วเนี่ยเนาะ เรือขึ้นมาหั่นเลียนให้ เบิ่งแนะนำนี่ พี่น้องจ๋าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ สรุปวันนี้ ก็คือสิบ่ได้เกี่ยวข้าว ขนาดเจ้าของเรายังบ่กล้าลงมานั่งเฝ้าทุ่งนาซื่อๆ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี